ต่อมานะครับเราก็จะมาสร้าง Geneva 4แฉกนะครับ โดยการใช้คำสั่ง circular pattern แล้วก็คำสั่ง mirror นะครับ ผมจะเลือก Plane Front นะครับในการ sketch เราก็จะ sketch วงกลมมาก่อนนะครับกำหนดให้มันมีขนาด 190 องศานะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะ extrude มัน ความหนา 8.5 แล้วก็เราก็จะมาสเก็ตบนพื้นผิวตรงนี้อีกหนึ่งรอบนะครับ คลิก normal to ผมจะใช้เส้นลายในการสเก็ตให้มันออกมาเป็นรูปแบบนี้นะครับ แล้วก็ผมก็จะใช้กำหนดความสัมพันธ์ให้เส้น2เส้นนี้คือมีขนาดเท่ากันแล้วก็ขนานกัน หลังจากนั้นผมก็จะกำหนดขนาดให้มัน ตรงนี้ 20 แล้วก็ตรงนี้ห่างจากตรงนี้นะครับ 37.45 นะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็จะใช้คำสั่ง circular sketch pattern นะครับ คือการ copy เส้นสีดำๆตัวนี้นะครับ ช่องแรกนะครับมันจะถามว่าเราต้องการที่จะ copy ตรงไหนเส้นนี้ ตรงนี้ก็เป็นจำนวนว่าเราต้องการเท่าไหร่เราต้องการ 4 ตรงนี้นะครับจะเป็นองศาครับว่าเราต้องการที่จะ copy ไปทั้งหมดกี่องศาก็คือ 360 องศา ตรงนี้นะครับก็จะเลือกเส้นในการสเก็ตของเรา เราเลือกเส้นนี้นะครับ จะสังเกตได้ว่านะมันจะมีเส้นสีเหลืองๆ preview ให้เราดูอยู่ เมื่อเราได้แล้วก็ให้กดโอเค หลังจากนั้นนะครับให้เราไปที่ Feature นะครับ กด Extrude Cut แล้วก็ติ๊กตรง Direction to ออก คลิก คลิกนะครับ คลิกส่วนที่เราต้องการที่จะตัดออกนะครับ แล้วก็กดโอเค มันจะทำการตัดชิ้นเนื้อให้เรานะครับ ต่อมานะครับผมก็จะตัดชิ้นเนื้อให้มันเป็นส่วนเว้าตรงนี้นะครับ โดยการคลิกแล้วก็สเก็ตอีกหนึ่งครั้ง ไปที่ normal to ผมก็จะใช้การสเก็ตแบบ2มิติแบบ three point arc คลิกที่จุดแรก คลิกที่จุด 2 แล้วก็คลิกที่จุดที่ 3 นะครับ หลังจากนั้นผมก็จะกำหนดขนาดตรงนี้กับตรงนี้นะครับ เป็น 19 ตรงนี้กับตรงนี้ก็ 19 เหมือนกันนะครับ ขนาดตรงนี้นะครับคือ 58 นะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็จะทำการ convert เส้นมันนะครับ เพื่อปิด แล้วเราก็ทำการตัดนะครับทำการตัดตรงนี้ แบบนี้นะครับ มันก็จะได้ส่วนที่เราโค้งเว้าตรงนี้ออกมาแล้วนะครับ ต่อมานะครับผมก็จะใช้คำสั่ง circular pattern แบบ3มิตินะครับ เมื่อเราคลิกไป ให้เราเลือกที่ขอบผิวนะครับ ตรงนี้เราเลือกตรงนี้เป็นแบบ2นะครับ ตรงนี้ 90 องศานะครับ เพราะว่าผมจะมาตัดตรงนี้ 90 องศา กด enter 1 ครั้งนะครับ ตรงนี้นะครับมันให้เราเลือกนี่ตรงนี้ครับ จะสังเกตได้ว่านะครับมันจะพรีวิวให้เราเห็นว่ามันกำลังจะตัดตรงนี้ ถ้าเรากดโอเค ถ้าเรากดโอเคไปนะครับ มันก็จะตัดให้เรา ต่อมานะครับเราจะใช้คำสั่ง mirror แบบ3มิตินะครับ ในการ copy 2 ตัวนี้เพื่อที่จะมาตัดตรงนี้นะครับ เราคลิกที่ mirror ตรงนี้นะครับ มันให้เลือก plane นะครับที่เราต้องการจะตัดแล้วก็คลิกตรงนี้ออกมานะครับ เลือก plane top ในการตัด ตรงนี้นะครับมันก็จะให้เราเลือกนะครับว่าเราต้องการจะตัดตรงไหนคือตรงนี้นะครับที่เราเลือกไว้ แล้วก็กดโอเคนะครับ มันก็จะทำการตัดให้เราแบบนี้ หลังจากนั้นนะครับเราก็สเก็ตอีกรอบหนึ่งนะครับ เราจะมาทำตัวสวมเพลานะครับ เราสเก็ตแล้วก็ normal to เราสร้างวงกลมนะครับขึ้นมา 1 วง ขนาดนะครับ 45 แล้วก็สร้างวงกลมเล็กอีก 1 วงตรงนี้นะครับ ขนาด 25 ต่อมาเราจะทำร่องริมให้มันนะครับ โดยการใช้คำสั่งสี่เหลี่ยมนะครับ เลือกเป็นคำสั่งแบบ center นะครับ detect ตรงนี้คลิกไป ต่อมานะครับผมต้องการที่จะตัดเส้นพวกนี้ออกนะครับ โดยใช้คำสั่ง trim ก็จะตัดออกให้หมดเลย โดยการใช้คำสั่ง trim ก็จะเหลือแต่เส้นสีน้ำเงิน แล้วก็ผมก็จะกำหนดขนาดกำหนดความสัมพันธ์ตรงนี้กับตรงนี้นะครับสองเส้นนี้ให้มัน horizontal กันเท่ากัน แล้วก็กำหนดขนาดให้มัน ตรงนี้ 8 นะครับ แล้วก็ตรงนี้สูง 4 นะครับ สังเกตได้ว่ามันจะเป็นสีดำทั้งหมดแล้ว จากนั้นผมก็จะใช้คำสั่ง extrude ตรงนี้นะครับ ผมจะ extrude ออกมา 40 มิลนะครับ นี่ก็คือการสร้างเจนีวาสี่แฉกนะครับ เสร็จแล้วครับ